สวัสดีครับ วันนี้เป็น EP 2 นะครับ ผมจะ มาสอนใช้ตัวรีโมทนะครับ เป็นการเปิดปิดเสียง รีโมทนะครับ เวลา ทั่วไปโดยปกตินะ รับรถมาก็เวลากดเปิดกุญแจนะครับ มันจะมีเสียงดังแบบนี้นะครับ หลายคนไม่ชอบนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีวิธี ปิดเสียงมาแนะนำนะครับ นี่ อย่างแรกก็มีอยู่2ปุ่มนะ กดปุ่มผมเรียกปุ่มนี้ปุ่มที่2นะ นี่ปุ่ม1แล้วกันนะ แล้วก็กดเช็คสถานะก่อน ให้ไฟมันเป็นสีเขียวนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็กดค้างเลยนะครับ กดค้างจนกว่าจะเป็นสีแดงนะครับ นะ พอเป็นสีแดงปุ๊บกดย้ำอีกหนึ่งที แล้วก็กดปุ่มข้างบนอีกหนึ่งทีนะ นี่ ลองเช็คดู อันนี้เป็นไฟแดงนะ เราก็กดเปิด โอเค ลองเปิดกุญแจดูนะ นี่ อันนี้ไม่มีเสียงแล้วนะครับทุกคน นี่ก็เป็นวิธีสำหรับการปิดเสียงนะ เดี๋ยวผมจะ เอากลับคืนมานะ ให้มันมีเสียงเหมือนเดิม อย่างแรกก็เช็ค status ให้มันเป็นสีเขียวนะ พอเขียวปุ๊บเราก็กดค้างนะ เป็นสีแดงก็กด1ที แล้วก็กดข้างบนอีก1ที โอเค แล้วก็เช็ค status เปิดรีโมท โอเค ต้องมีเสียงนะ นี่ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ นี่ เป็นไง ก็ไม่ยากนะครับ ก็รู้ไว้นะครับ บางคน กลับบ้านดึก อาจจะกลัวรบกวนข้างบ้านนะ เสียงรีโมทมันดึกๆมันดังนะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งนะ วิธีเรียกรถครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเรียกรถนะ กดปุ๊บ นี่มันจะดังอย่างนี้นะทุกคน มันจะดังนะ <coughs> บางคนไม่ชอบอยากปิดเสียงก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ โดยวิธีการกดค้างไว้นะครับ ไฟสีแดงกระพริบละ ลองกดอีกทีนะ นี่มันก็จะเรียกรถได้เหมือนกันนะครับ แต่ จะไม่มีเสียง ไฟก็จะออก แบบปกติเลยนะ นี่ จะเปิดคืนก็กด ปุ่มเรียกรถนะครับ ที่เป็นรูปหูฟังเนี่ยนะ <coughs> ที่เป็นรูปลำโพงเนี่ยนะ กดค้างไว้ พอเป็นสีเขียวก็คือการเปิดเสียง นี่ โอเค ไม่ยากเลยนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ที่นำมาฝากนะครับ ไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กด Subscribe ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป รีวิวของออกมาเรื่อยๆนะครับ คอยติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ